World Business ธุรกิจรอบโลกวันนี้นะคะ อยากจะพาคุณผู้ชมมาเจาะลึก APPLE นะคะ ซึ่งถือว่าเป็นบริษัทยักษ์ใหญ่สัญชาติอเมริกันค่ะ ทราบหรือเปล่าว่าแต่ละวินาทีเนี่ย APPLE เนี่ยสร้างรายได้ได้ถึง 330,000 บาทด้วยกันนะคะ นี่คือรายวินาทีนะคะคำถามคือภายใต้การกุมบังเหียนของTimCookมีอะไรที่น่าจับตาบ้าง ไม่ว่าจะเป็นความสำเร็จเชิงตัวเลข หรือแม้แต่ในเชิงนวัตกรรมนะคะว่าสมหวังหรือผิดหวังอย่างไรบ้าง หากย้อนกลับไปเมื่อ 10 ปีก่อนนะคะ คือปี 2011 ที่TimCookเข้ามากุมบังเหียน APPLE นั้น นับมาจนถึงวันนี้นะคะ 10 ปีที่ผ่านมาในสมัยของTimCookเขาสามารถสร้างรายได้ให้บริษัทเพิ่มขึ้นถึง 4 เท่า เช่นเดียวกับกำไรก็เพิ่มขึ้นถึง 4 เท่าด้วยกันค่ะ ในขณะที่เงินสดในมือก็มีสูงถึงกว่า 2 เท่าค่ะถ้านับจำนวนพนักงานแล้วนะคะ ย้อนกลับไปในอดีตนะคะ เพราะว่าจำนวนพนักงานสมัยสตีฟ จ็อบส์เนี่ยมีประมาณสัก 60,000 รายนะคะ แต่ณวันนี้มีสูงถึง 147,000 รายด้วยกัน แล้วถ้าเรานับหน่วยย่อยลงมากว่านั้นนะคะ ถ้าพูดเป็นรายวินาทีค่ะ คุณผู้ชมทราบหรือเปล่าว่า APPLE นั้นสามารถสร้างรายได้ได้มากน้อยแค่ไหน คำตอบคือรายได้ต่อวินาทีอยู่ที่ 10,000 ดอลลาร์สหรัฐค่ะ หรือประมาณ 330,000 บาทนั่นเอง นี่คือรายได้ต่อวินาทีนะคะ เช่นเดียวกับตัวกำไรนะคะที่ก็ไม่น้อยค่ะ ประมาณ 3,600 ดอลลาร์สหรัฐ หรือคิดเป็นเงินบาทคือ 120,000 บาท แต่ละวินาทีที่ผ่านไปเขาสร้างกำไรได้มหาศาลทีเดียวนะคะเรียกว่าTimCookประสบความสำเร็จในแง่ของมูลค่าที่สร้างให้กับ APPLE มหาศาลนะคะ คือถ้าย้อนกลับไปค่ะในวันที่สตีฟ จ็อบส์ก้าวลงจากตำแหน่งนะคะ แล้วคุณซื้อหุ้น APPLE มูลค่า 1,000 ดอลลาร์สหรัฐ ถือต่อเนื่องมาจนถึงปีปัจจุบันนะคะ 10 ปีผ่านไป มูลค่าหุ้นนั้นจะกลายเป็น 11,000 ดอลลาร์สหรัฐ พูดง่ายๆก็คือเพิ่มมูลค่าขึ้นมาจาก Capital Gain อย่างเดียวถึง 10 เท่า นี่ไม่รวมเงินปันผลซะด้วยซ้ำนะคะ แต่นี่เป็นมิติเดียวค่ะที่เราฉายให้คุณผู้ชมเห็นก็คือมิติด้านมูลค่าหรือว่าเชิงตัวเลขนะคะ แต่ถ้าไปดูในมิติหนึ่งที่หลายคนเนี่ยนะคะชื่นชอบในยุคของสตีฟ จ็อบส์ก็คือเรื่องของการพัฒนาหรือนวัตกรรมในด้านผลิตภัณฑ์ ซึ่งต้องบอกเลยว่าTimCookสอบไม่ผ่านค่ะที่บอกว่าสอบไม่ผ่านก็เพราะว่าTimCookเองนะคะไม่ได้มีการสร้าง game changer หรือว่าผลิตภัณฑ์ที่เป็นตัวเปลี่ยนเกมให้กับบริษัทเลย เมื่อเทียบกับในยุคของสตีฟ จ็อบส์ค่ะสตีฟ จ็อบส์เองนะคะสร้างทั้ง iPhone iPad หรือแม้แต่ Mac นะคะซึ่งถือว่าเป็น game changer อย่างแท้จริง แต่ตัดภาพกลับมาตลอด 10 ปีของTimCookสิ่งที่เขาทำก็คือเพียงแค่การพัฒนาอุปกรณ์เสริมเท่านั้นนะคะไม่ว่าจะเป็น Apple Watch หรือว่าตัว AirPods ค่ะ นอกจากนี้เองนะคะยังมีความล้มเหลวหลายทางนะคะที่ทำให้หลายคนเนี่ยจับสังเกตได้ในยุคสมัยของ TimCook ไม่ว่าจะเป็น Air Power นะคะที่ถูกยกเลิกโปรเจกต์ในท้ายที่สุด Mac Pro นะคะที่อัปเกรดยากจน Apple เองก็ต้องออกมายอมรับถึงความผิดพลาดที่เกิดขึ้นนะคะหรือแม้แต่ MacBook นะคะซึ่งคีย์บอร์ดแบบ Butterfly เองมีข้อผิดพลาดจนต้องยกเลิกไปในท้ายที่สุดค่ะและแม้ตอนนี้ Apple Watch เองนะคะจะถือว่าเป็นผลิตภัณฑ์ที่ค่อนข้างประสบความสำเร็จแล้วก็ยอดฮิตเนี่ยสาเหตุสำคัญก็มาจากการพัฒนาของคู่แข่งอย่างเช่น Google เองล้มเหลวรวมถึงแบรนด์อื่นๆด้วยแต่ว่าถ้าไปนับย้อนดูนะคะจะเห็นเลยนะคะว่าสิ่งที่ Apple Watch ทำนะคะความคาดหวังต่อความสำเร็จนั้นก็ถือว่าลดลงเมื่อเทียบกับการเปิดตัวครั้งแรกในปี 2014 นะคะซึ่งตอนนั้นนะคะ TimCook เขาใช้คำว่า Apple Watch เนี่ยก็คือผลิตภัณฑ์นวัตกรรมเทียบเท่ากับ Mac หรือว่า iPod หรือแม้แต่ iPhone ด้วยค่ะและอีกหนึ่งสิ่งที่น่าสนใจนะคะก็คือTimCookสามารถสร้างรายได้จากบริการหรือว่า service ได้เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องทีเดียวนะคะโดยหากย้อนไปในปี 2015 นะคะไตรมาส 1เนี่ยนะคะเขาสามารถสร้างรายได้ได้จาก App Store นะคะหรือว่าการ Subscription หรือว่าการสมัครสมาชิกเนี่ยสูงถึง 4,800 ล้านดอลลาร์สหรัฐนั่นว่าสูงแล้วนะคะแต่ถ้ามาดูข้อมูลในปี 2017 ค่ะสามารถทำรายได้จาก2ส่วนนี้ได้รวมกันเนี่ยนะคะสูงถึงกว่า 7,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐทีเดียวค่ะสิ่งหนึ่งเลยนะคะที่ทำให้TimCookได้รับการชื่นชมและก็ยอมรับอย่างต่อเนื่องรวมถึงผู้ใช้งานยอมเสียเงินซื้อผลิตภัณฑ์ของ Apple ก็เพราะว่ามีการรักษาความเป็นส่วนตัวนะคะซึ่งถือว่าเป็นสิทธิมนุษยชนขั้นพื้นฐานที่สำคัญทีเดียวค่ะแต่คำถามที่น่าสนใจกว่าก็คือและ Apple นับจากนี้จะเป็นอย่างไรอนาคตของ Apple อยู่ตรงไหนเนื่องจากตอนนี้นะคะสิ่งที่เราสังเกตได้ไม่ว่าจะเป็นผู้บริโภคเองนะคะคู่แข่งหรือว่าผู้ร่างกฎหมายทั่วโลกนั้นเริ่มตั้งคำถามกับ Apple ในหลายประเด็นค่ะในฐานะที่เป็นผู้ดูแลอุปกรณ์หรือว่า device เนี่ยรวมกันแล้วนับพันล้านเครื่องทั่วโลกนะคะรวมถึงมีแอปพลิเคชันมากกว่า 2 ล้านแอปพลิเคชันโดย Apple เองนะคะต้องกล่าวคำขอโทษจำนวนมากอย่างที่ไม่เคยทำมาก่อนในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมาค่ะซึ่งคำขอโทษดังกล่าวพวกเราเองอาจจะคุ้นเคยอยู่บ้างนะคะไม่ว่าจะเป็นการทำให้ iPhone รุ่นเก่าช้าลงหลังจากมีการอัปเกรด iOS โดยให้เหตุผลว่าต้องการถนอมแบตเตอรี่หรือแม้แต่การจ้างให้คนเนี่ยนะคะมาฟังเสียงที่บันทึกจาก Siri รวมถึงเรื่องที่กำลังสั่นคลอนความน่าเชื่อถือนะคะก็คือการเตรียมเปิดตัวระบบสแกนภาพอนาจารเด็กบน iPhone และ iCloud นะคะหลายคนก็เลยกังวลถึงเรื่องของความเป็นส่วนตัว นอกจากนี้นะคะ supply chain สำคัญทั้งหมดของTimCookนะคะก็ถูกโจมตีอย่างต่อเนื่องด้วยเช่นกันค่ะจากรายงานที่ว่า Apple นั้นเพิกเฉยต่อการละเมิดกฎหมายแรงงานในประเทศจีนและแม้ว่า Apple ภายใต้การนำของTimCookเองนะคะจะประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากแต่ก็มีหลายเรื่องที่ยักษ์ใหญ่จำเป็นต้องกังวลนะคะทั้งการผูกขาดที่เพิ่มขึ้นทั่วโลกแล้วก็เป็นประเด็นที่หลายคนให้ความสนใจนอกเหนือจากนี้การสร้างความสัมพันธ์นะคะที่ต้องแน่นแฟ้นมากขึ้นกับนักพัฒนาแอปพลิเคชันที่เริ่มมีซุ้มเสียงบ่นๆออกมาในช่วงก่อนหน้านี้หรือแม้แต่การลดการพึ่งพาการผลิตในประเทศจีนซึ่งไม่แน่ใจว่าจะทำได้มากน้อยแค่ไหนนะคะหรือแม้แต่ค้นหาอุปกรณ์หรือว่าบริการใหม่ๆนะคะที่อาจจะช่วยให้บริษัทไปไกลกว่าที่เป็นอยู่ซึ่งอาจจะเป็นเรื่องที่ท้าทายสำหรับTimCookค่ะและทั้งหมดนี้ก็เป็นเรื่องที่เป็นความท้าทายของTimCookในวัย 59 ปีนะคะสำนักข่าวบลูมเบิร์กรายงานค่ะว่าถ้าTimCookต้องลงจากตำแหน่งนะคะก็จะมีการสานต่อนะคะจากคนที่ชื่อว่าเจฟวิลเลียมนะคะซึ่งตอนนี้เป็นประธานเจ้าหน้าที่ฝ่ายปฏิบัติการวัย 57 ปีค่ะซึ่งมีความเป็นไปได้สูงที่จะมารับช่วงต่อทันทีหลังจากTimCookถือว่าดำรงตำแหน่งผู้นำสูงสุดมาแล้วถึงกว่าทศวรรษด้วยกันวิลเลียมส์นั้นถูกมองว่าเป็นทายาทที่ชัดเจนที่สุดคนหนึ่งของTimCookนะคะเพราะว่าสิ่งที่เขาทำเหมือนกับที่TimCookทำทุกอย่างนะคะแล้วเขาก็เน้นภาคปฏิบัติมากกว่าที่จะไปเน้นในเรื่องของการออกแบบเหมือนโจนี่อาร์ตที่เคยทำหรือแม้แต่เรื่องของการพัฒนาผลิตภัณฑ์เหมือนที่สตีฟ จ็อบส์เคยทำนั่นเองค่ะเพราะว่าสิ่งที่TimCookทำมาตลอดทศวรรษเนี่ยนะคะก็พิสูจน์ได้อย่างหนึ่งซึ่งก็น่าจะทำให้บรรดาผู้ถือหุ้นแล้วก็คณะกรรมการหรือบอร์ดพอใจนั่นก็คือตัวเลขที่เพิ่มขึ้นอย่างมีนัยสำคัญอย่างที่เราเล่าให้คุณผู้ชมฟังไปตั้งแต่ต้นนะคะว่า 10 ปีที่ผ่านมาทั้งรายได้และกำไรโตถึง 4 เท่าตัวด้วยกันค่ะ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งช่วยเตือน ไม่ให้พลาดทุกข่าวสารดีๆ จาก The Standard WEALTH ค่ะ